สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่สวนยางคือเก่า นะครับ พื้นที่ ตรงนี้นะครับ มันว่างมันบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ก่อนผมปลูกมัน บัดนี้ช่วงนั้นปลูกมันแล้วบัดนี้ฝนบ่ตกมันตายเบิด นะครับ แม่เราก็เลยจ้าง รถไถมื้อนี้พี่น้องเนี่ย เอารถมาไถนะครับ เอารถมาไถเราบาดนี้ สิปลูกป่าอืมสิปลูกเป็นพวกไม้ยางหน้าไม้ประดู่ หลายต้นนะครับ พี่น้องมาเบิ่ง นะครับ นี่ละ ที่ ซื้อมานะครับบาที่เอามาปลูกนะครับ พี่น้อง หลายต้นอยู่มีไม้ประดู่ ไม้หยังก็แม่ไม้ยางหน้าบ่
ไม้แดง
เออ
ไม้แดงไม้ยางนาไม้มันป่า
นะครับ นี่ละ
ไม้มันป่าไม้ ไม้ยอม
แล้วก็ที่ปลูก
ไม้กระบาก
ไอ้แกม ไอ้ ยวนสวนยางน้ำ
แถวยาง
เออแถวยางระบาดนี้พอเพิ่นไถเสร็จนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่ง พอเพิ่นไถเสร็จนี่ไถเรียบร้อยนะครับ ก็สิปลูกเลยนะครับ แม่เฮาปลูกระยะเท่าใด
ปลูกไอ้อัน
สี่สี่สี่คูณสี่บ่
บ่บ่มันที่เกินไป ปลูกสี่คูณหก
ปลูกสี่คูณหกนะครับ พอดีที่ให้รถไถมัน ให้รถไถมันเข้าไปได้นะครับ พี่น้องเพราะป่ามันใหญ่นะครับ พื้นที่ข้างล่างเฮาก็สิปลูกเป็นอ่า สิปลูกหยังก็ค่อยว่ากันนะครับ ให้มันได้ ใส่สอยพื้นที่ได้ที่สุดนะครับ ระหว่างรอเขาเจ้าไถเสร็จนะครับ ผมก็สิมาปลูกอยู่ในสวนยางก่อนระยะห่างสี่เมตรนะครับ โอ้ยบ่ค่อยสบายพี่น้อง ฝนตก เป็นหวัดว่า
เป็นหวัดวะ แม่ปลูกหยังนี่แม่
โอ้ยปลูกต้นไอ้อันดูป่า ปลูกต้นดูป่าค่ะ
ปลูกอะไร
อืมเบี้ยมันก็บ่ได้ซื้อดอกไป
บ้างครับ
หาขุดมาตั้งแต่ น้ำ ไอ้ ต้นมันที่มันมีกาล่ะที่มันมีเบี้ยล่ะ ปลูกแซมต้นยางไปค่ะเพราะว่า มันเป็นหม่องที่แบบว่ายัง พื้นที่ก็เสียไปซื่อๆดีก็เขาบ่ปลูกอิหยังซะเลย
ปลูกอะไรบ้างครับวันนี้ครับ
เออก็มีต้นยาง มีต้นสักแน่ซื้อต้นสักก็ซื้อเอาแต่ว่าต้นพวกต้น ประดู่ ประดู่ป่านี่ก็ หาเอาน้ำน้าน้ำหยังนั่นล่ะ ที่แถวแถวทางบ้านพุ่นล่ะค่ะ
<laughs> ทางบ้านพุ่นล่ะค่ะ
ปลูกไปบางทีก็เลียได้ใช้ประโยชน์ ค่อยให้ลูกให้หลานไป ใช้ประโยชน์แต่บางทีก็ได้ใส่ซอยเฮ็ด เงี้ยเฮ็ดหยังบางทีก็ ใช้ประโยชน์แล้วก็ปลูก ให้เป็น ป่าที่อุดมสมบูรณ์แหละเพราะว่าดินนี่มันเป็นดินที่สมบูรณ์เนาะค่ะ มันเป็นดินดงเวลาเขาปลูกหยังไปก็งามเร็ว ต้องฉันปลูก
มองเงินให้เขาเจ้าไถ มื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อค่อยสิได้มาปลูกมื้อนี้ปลูก ตามร่องยางก่อนเพราะว่า ต้นไม้มันบ่พอ
กลางนี่สี่เมตร บางครั้งเขาปลูกที่หลายแต่เราสิ เพื่อว่า ต้นไม้ใส่สอยยามเขาอยาก บางทีมันได้ใส่ในอยาก ได้เอาไปเฮ็ด ลูกหลานเอาไปเฮ็ดประโยชน์เกี่ยวกับ เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังก็อย่า เพราะอย่างนั้นว่ามีลำต้นมี มีแก่นมีหยังที่สมบูรณ์
อีกประมาณจักปีนี่แม่เป็นไง
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
อีกกี่ปีครับ
เรื่องต้นดูต้นยางก็พูดแล้วสามสิบปีหมดแล้วต้นดูต้น ไอ้พยุงก็ได้ ยี่สิบปีสามสิบปีหมดแล้ว เพื่อลูกเพื่อหลานไปหมดแล้วค่ะบางทีก็ ให้เรียนลมยาง ได้ได้ ยางหมดอายุก็จะได้ว่าเออมีต้นไม้แซงขึ้นมา ที่ก็ว่าได้ว่าปลูก ที่แบบ บางทีอาจจะ ปลูกแนวอื่นนำก็ได้ค่ะที่เป็นพืช พืชที่เขาบ่ค่อยได้มาดูแลแต่ว่าเขาก็ใหญ่เอง มันก็มีพืชที่เขาจะ เอามาปลูกหลายอยู่เนาะ ว่าหนึ่ง เจ้าของก็บ้านอยู่ว่าได้อยู่แถวบ้าน บ้านจันทน์ว่าได้อยู่แถวเขตเขตนี้ ว่าอยู่แถวอยู่แถวทุ่งฝน แต่นานๆทีก็มาเบิ่ง เดือนหนึ่งก็มาประมาณสองเที่ย ที่ปลูกไว้ก็เดี๋ยวฉันจะเอาต้นที่ฉันปลูกไว้ประมาณปีหนึ่งมาให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเดี๋ยวฉันปลูกอันนี้แล้วก่อน ปลูกแล้วก็ เมื่อใดมาดูแลมันดอก ก็ถือว่าโอเคอยู่ เขาก็เติบโตด้วยธรรมชาติของเขา มาเห็นแล้วก็ชื่นใจอยู่ เพราะว่า คิดว่าลูกชายนี่คันมันเขาสร้างบ้านนี่คันมันใหญ่ตามที่เขาว่า เขาอายุประมาณ สามสามสิบปีหรือประมาณ สี่สิบปีเขาก็จะได้ใส่ประโยชน์ตรงนั้นเลยอย่างเช่นไม้ ไม้แดงสิค่ะ ก็เติบโตเร็วมาก แต่นมาเบีย เบี้ยที่ประมาณ
บ่แม่น เปลี่ยนมุมไหม
เบี้ยบ่ใหญ่เลยค่ะเบี้ยประมาณ
ซ้ายขวา นั่งท้าย
ประมาณ ก็ถึงศอกเขาเด้ เขาไม่ปลูก เขาก็สามารถง่ายได้เลย พอดินนี่มันจะเป็นดินดินผุดินชุ่มชื้น เอาพี่ต่อพี่ ต่อพี่ นี่ฉันปลูกไว้ ไม่ตายเลยเนาะ อันนี้ค่ะ ต้นพะยุง
ต้นไหนนะครับ
ต้นพะยุง
พยุง
ปลูกหนึ่งปี เขาจะโตเร็วมาก ประมาณต้นก็ถึงศอก ประมาณครึ่งศอก พะยุงพะยุง อันนี้ก็พยุงค่ะ พยุง ทีเดียว ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ
โอ้ไง ไงเร็วเลยเนาะ
ค่ะ ไม่ได้ใส่อย่างเลย เขาก็ปลูกธรรมชาติ ใส่ลงงอของยางเพราะว่า ไม่ตายนะคะที่เอาฉันเอามา ที่ฉันเอามาเนี่ย มันจะมีแค่เบี้ยละสิบบาทเนาะ เอามาเนี่ยมีแต่ มีใบแค่สองสามใบอยู่อยู่หยอด ฉันก็ปลูกไปลองเบิ้ง เห็นนี่ ต้นยางเป็นที่เลี้ยงของเขาที่เป็นห่มของเขา เขาก็สามารถจะ เขาก็สามารถจะเติบโตได้เอง ไม่ใส่ปุ๋ย โตเลย แต่ก็ถือว่าที่ไปอยู่ค่ะเพราะว่าฉัน ฉันรู้มั่นใจว่า ปลูกแล้วเขาสิยังมาเนาะเพราะว่า ว่าเอามามีแต่เบี้ยเบี้ยว่าสวยงามนะคะเบี้ยน้อย คิดว่าจะติดคือบ่ติดจ้ะแต่ว่าเป็นหยัง แค่ว่าพ่อมาเห็นแล้วก็ ชื่นใจมาก
แม่นเฮามาปลูกสองคนเนาะ โอ้
พ่อมาเห็นแล้วก็ชื่นใจมากเขา
ร้อยต้นเนาะ
เขาโตโดยธรรมชาติเลย
ย่างมวยอ่ะ
โตเร็วมากค่ะ
ไป ตัดแบตมันสิครับพี่น้องพอดีอันแบตโทรศัพท์ผมมันสิเบิดนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปปลูกมองนั่นละมองที่รถไถมันเจ็ดนะครับมันเจ็ดได้เครื่องเดียวเพราะว่า ฝนมันตกแห้งบาดนี้รถไถมันเขาได้
ลม
มันลมนะครับ ไปเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าได้พี่น้องถามมาคลิปนี้ขอคนละหนึ่ง subscribe นะครับแล้วก็ฝากแชร์ผมนำแน่แม่เราอยากออก อยากออกกัน
เราก็กล้อง
อยากออก YouTube นะให้ผมเฮ็ดคอนเทนต์ปลูกป่าว่าสั่นเออเอาพี่น้องเนาะเจอกันในคลิปหน้าครับผม
<laughs> อืม ครับ